สวัสดีครับก็พบกับผมหรือวันทูทีโฟนะครับก็มาจะมาโปรเกม Line Ranger อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ถ้ามีเสียง Messenger เขาก็ขอโทษด้วยนะครับจะปิดเสียงให้ครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าในไฟล์ Explorer ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์อะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ อ๋อเดี๋ยวก่อนอันนี้คลิปผิดนะครับ ก็เลิกไปเลยนะครับ จะเข้ามาในหน้าจอนี้ ให้กดคำว่า ดาวน์โหลด และกดอันนี้ครับ โปรไลน์เลนเจอร์ 4.60 นะครับ ภาคใหม่ล่าสุด แล้วก็แตกไฟล์ไปที่นี่ แล้วก็กดตกลงครับ โอเค แล้วเราจะได้ไฟล์นี้มานะฮะ กดคลิกเข้าไป เลือกทั้งหมด กดคัดลอกครับ อ้าว กดผิดเลย กดคัดลอกแล้วกดคำว่า Android Data นะครับ แล้วกดคำว่า Line Cop LGRGS นะครับ แล้วกดคำว่าชุด RES นะ อันนี้ฮะ ถ้ามันไม่ขึ้นนะ ให้คุณมาเปิดตรงนี้นะครับ เปิดแสดงไฟล์ที่ซ่อนอยู่ ถ้าปิดปุ๊บมันก็จะไม่มีนะครับ แต่ถ้ากดว่าแสดงไฟล์ที่ซ่อนอยู่ ปุ๊บขึ้นนะครับ โอเค แล้วเรากดไปฮะ แล้วเราก็กดวางครับ แล้วกดนำมาใช้ทั้งหมด อ้าว ลืมกดนำมาใช้ทั้งหมด เขียนทับครับ โอเคครับทั้งหมดเสร็จแล้วนะฮะ เราจะเข้า Ranger ก่อน เราจะเข้า Ranger แล้ว เข้า Ranger แล้วครับ ดู ปิดเสียงสักหน่อย รอกันสักหน่อย อย่า รอ ก็สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์ผมด้วยนะครับ ใครที่อยากได้โปรอะไรก็เมนไว้นะฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบเองนะฮะ นานนะเดี๋ยวผมตัดคลิปรอเลยฮะ มาครับ ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก็ เราจะลองมาเล่นกัน อ้าวขนนกมีอยู่แค่นี้เอง เดี๋ยวผมขอเชิญเพื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเชิญเพื่อนก่อนนะครับ ตัวผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนักหนาหรอกครับ เดี๋ยวผมขอเชิญเพื่อนก่อนนะครับ ขอโทษที่เสียเวลานะครับถ้าใครอยากไปดูตอนผมเชิญเพื่อนกดข้ามได้เลยนะครับ มาครับ โอเคขนนก20นะก็พอแล้วฮะ แค่นี้ก็เกินพอ เราจะไปลองดูครับ ว่าโปรมันใช้ได้จริงไหมผมจะลองเล่นด่านท้ายให้คุณดูครับ นี่ตัวนี้อยากได้มากครับ จะไปดูกัน นี่ครับ ศัตรูไม่ออกมานะครับ แต่ก็ยังตีได้ฮะ มันเป็นโปรที่แบบว่าตีง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ อะจิ้งจกร้องทำไม เหมือนว่าถ้าใช้ดีแล้วใช่ไหมครับเพชรมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะครั้งแรกเพชรผมมีอยู่2นะตอนนี้กลายเป็น32เฉยเลยครับ ไม่เชื่อลองเอาไปทำตามมาดูนะครับ เพชรคุณอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ครับ จะลองเล่นด่านนี้ดู นี่ครับเล่นง่ายมากเลยด่านนี้ ง่ายง่ายอย่างนี้ เดี๋ยวผมขอพักก่อนนะ โอ้โห เดี๋ยวฟรีด้วยครับ ดูนะครับ ศัตรูจะตีเบานะฮะ เรียบร้อยชนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นแถมด่านนี้ด่านหนึ่งด่านสุดท้ายสตาร์หนึ่งนะครับผมไม่เคยเล่นผ่านเลยนะ ถ้ามันเล่นผ่านก็แปลว่าสุดยอดอะ ถ้าใครอยากได้ดีผมนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะฮะ โหตีเร็ววะเฮ้ย เดี๋ยวจะตีเบาขึ้นนะจริงมันจะตีบอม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 เราแพ้แล้วนะ อีกสักตาขอเพื่อนโหดๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บหา นี่แหละไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่าไม่เคยใช้นะ มาหนึ่ง อ้าวมีบาวขาว โอ้โห ก็ตีไม่เข้านะครับ ก็ขออนุญาตจบ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นห้องทดลองลับให้ดูสักตาหนึ่ง ไม่ใช่เล่นดิ เขาเรียกว่าอะไร จะสุ่มห้องทดลองลับให้ดูสักตาหนึ่งครับ เดี๋ยวสุ่มอันนี้ให้ครับ ดูครับ ผมอยากได้ 6 ดาวนะฮะ 4 ดาวอย่ามาครับ ไม่ต้องการ 35 ครับ 1,600 ก็มา 3,200 ก็มี ไม่ต้องการครับ หมดแล้วนะฮะ ก็เราจะรีบไปอย่างอื่นเลย โห คุ้มไหมเนี่ย ไปครับ ต้องมาแล้วครับ มง อัลต้า จบครับ ขอเพชรกลาง มาท่าแรกกลาง โอเคครับ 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 ได้กบแดง แต่ถามว่าคุ้มไหมนะ ไม่คุ้มครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ